มาเลยครับนี่กระบะตัวท็อปตัวจบของใครหลายคนราคาดีออปชั่นคุ้มราคาผมบอกเลยเลยว่าคันนี้เท่านั้นนะครับ Nissan Navara นะฮะ สองจุดห้า อี แอล นะครับตัว Calibre ปี สองพันสิบแปด กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีไปให้แล้วครบๆนะครับพี่ๆท่านไหนหากระบะเกียร์ออโต้อยู่ภายในหล่อๆออปชั่นเยอะราคาคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมบอกหมดในคลิปเต็มใครชอบใครสนใจตามไปดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะฮะเซลล์หนวดทอโต้นะครับ รถมือสองสภาพดีนะฮะพี่ๆท่านไหนหารถกระบะมือสองแบบสภาพคัดเกรดนะฮะไว้ใช้งานติดตามช่องนี้ไว้เลยผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้นะฮะผมขออนุญาตพามาชมนะครับกระบะยอดฮิตอีกหนึ่งคันเลยก็ว่าได้นะครับอย่างเจ้านิสสันนะฮะ navara สองจุดห้า อี แอล ตัวแบ็คตัว calibre ขออภัยนะครับคันนี้โฉมปี สองพันสิบแปด นะฮะสีบรอนซ์เงินรถสภาพเนี่ยกริบเลยนะฮะผมมีเนี่ยนิสสันในสต็อกเนี่ย Nissan Navara นะครับ เยอะมากที่สำคัญเลยเป็นกระบะที่ยอดฮิตแล้วก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองคันนี้หรือว่าจะเป็นตัวขับสี่คันนั้นนะฮะผมก็มีให้เหมือนกันพี่ๆชอบแบบไหนนะฮะราคาเท่าไหร่นะครับมาคุยกันได้เลยติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรหน้าด้านล่างนะครับศูนย์หกสี่นะฮะแปดสี่สามหกห้าแปดเจ็ดนะครับแต่วันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะจะพามารู้จักกับ Nissan Navara คันนี้เลยนะครับ สองจุดห้า ตัว อี แอล นะฮะตัว Calibre ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตูนะครับฟังก์ชันการใช้งานออปชันจะมีอะไรบ้างแล้วตัวสภาพตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยตามผมมาดูได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่หาอยู่นะฮะกดเป็นรายการโปรดไว้เลยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้นะครับราคาดีด้วยนะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่ๆแล้วที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทตลอดยุคสัญญานะครับถ้าพี่ๆสนใจนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่พอนะครับยอดจัดล้นๆนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถออกรถได้ทุกอาชีพผมบอกได้เลยนะฮะถ้าพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับบริการส่งมอบรถสไลด์ก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับบอกได้เลยว่าโอกาสดีแล้วนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะฮะไม่ได้ถือว่าเยอะเลยสำหรับรถกระบะโฉมปี สองพันสิบแปด ด้วยภาษีพรบเนี่ยผมต่อให้ครบนะครับเรามารู้จักกับโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับโครงสร้างด้านหน้านะฮะไฟ ไฟต่างๆนะครับผมหลอดไฟเนี่ยเขาใช้เป็นหลอด โปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมแล้วก็ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นเนี่ยมีมาให้นะฮะไฟลงไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับตกแต่งมาได้สวยงามนะฮะปี สองพันสิบแปด ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วดูกระจังด้านหน้าพี่ๆสีโครเมียมนะครับ ไม่มีร่องรอยตามมงตามมดมาให้เห็นนะฮะเลขทะเบียนคันนี้สวยด้วยนะครับเจ็ดกไก่ดอเด็กนะครับแปดเก้าศูนย์นะฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนแล้วที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองพี่ๆได้เป็นเจ้าของกระบะเกียร์ออโต้ยกสูงนะฮะหล่อๆแบบนี้ไม่ใช้ต้องบอกเลยว่า navara เนี่ยเขาทำรถออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างเต็มมากๆใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกันกันกับ ค่ายหลักแบรนด์หลักแล้วอย่างโตโยต้าเนี่ย นิสสันอเมร่า navara นะครับผมบอกได้เลยว่าเต็มถนนกว่านะฮะช่วงนงช่วงหน้าทำออกมาได้บึกบึนกว่านะครับนี่ราคาดีด้วยนะครับแล้วฟังก์ชันออปชั่นครบนะฮะดูฝาโปร่งพี่ๆฟังจากเสียง เสียงเสมอกันทั้งคันนะครับแล้วก็ไม่มีโป๊หนามาแน่นอนนะฮะนี่ไฟนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้าเลยนะครับให้สังเกตนะฮะกันชนนะครับกับตัวแก้มนะฮะเนี่ยรอยต่อพวกนี้ต้องแนบสนิทกันนะครับซุ้มล้อโป่งล้อนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ยค่อนข้างคมนะฮะแล้วก็ใหญ่มากด้วยพี่ๆท่านไหนชอบสะดวกอยากจะไป upsize ล้อนะฮะเป็นล้อแต่งล้ออะไรนะครับบอกได้เลยว่าเขาทำซุ้มล้อมาเผื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะล้อแม็กอลลอยนะครับผมนี่ two-tone อลลอยปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆนะฮะ คันนี้เดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับยาง บี เอฟ Goodrich นะฮะยางคันนี้ก็เรียกได้ว่าดอกร่องยางเนี่ยยังหนาลึกอยู่เลยนะครับยางนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ ผมบอกเลยโอ้โหใหม่มากนะครับยาง Goodrich ปียี่สิบสี่นะฮะใหม่จริงๆนะคันนี้นะครับ สวยมาก แล้วก็ตัวซุ้มล้อตัวอะไรต่างๆนะครับผมโช้คอัพเดิมนะฮะอะไหล่เนี่ย part เดิมหมดเลยคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะยังไม่ได้มีการเก็บงานสปาขัดสีให้นะครับแต่ว่าก่อนส่งมอบรถเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเก็บงานสปาขัดสีให้อยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะฮะในส่วนของกระจกนะครับได้เป็นกระจกเดิมแท้นะครับปั๊มนิสสันมาแบบนี้นะฮะกระจกเดิมแท้ต้องปั๊มโลโก้นิสสันนะถ้าเป็นโลโก้อื่นเนี่ยไม่ใช่กระจกเดิมแน่นอนมีการถอดเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับติดฟิล์มติดลายมาให้เรียบร้อยครบหมดแล้วนะฮะที่สำคัญเลยคือตัวนี้นะฮะ อี แอล นี่คือตัวที่ออปชั่นเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาพี่ๆมีมาแล้วนะสำหรับรถกระบะนะครับ ราคาเท่านี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นี่ กล้องที่อยู่ใต้กระจกมองข้างนะครับ แล้วกระจกมองข้างเนี่ยฮะเปิดปรับพับไฟฟ้าไม่พอมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดไว้ให้มาพร้อมกับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะหายากมากๆนะครับด้านข้างตัวรถนะครับจะมีสติกเกอร์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo อยู่นะฮะนี่เดิมๆเลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถเนี่ยค่อนข้างคมสวยนะฮะมือโปงมือเปิดเนี่ยเขาได้มาเป็นสีโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับบันได เหยียบขึ้นนะฮะสีดำสลับสีบรอนซ์เงินนะครับสวยมากๆเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างนะครับพี่ๆว้าวจริงๆคันนี้ใครสนใจรีบเลยก่อนติดจองนะครับผมต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ขัดสีสปาเก็บงานเบาะนะนี่สภาพแรกเข้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะฮะมีการเก็บงานให้อยู่แล้วแผงประตูนะครับบุหนังบุขออภัยบุผ้ามาอย่างดีนะครับสีดำนะฮะแล้วก็ตัว ประตูเนี่ยนะฮะ ยางซีลยางซีลซิลิโคนนะครับยังนิ่มอยู่เลยนะครับ แล้วก็ที่วางแขนพักศอกนะฮะนุ่มๆแบบนี้เดินด้ายสีขาวมาสวยๆนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะ น็อตซอกประตูเสา เอ นะครับผมฝั่งด้านนั่งข้างคนขับเนี่ยนะฮะไม่มีรอยขันรอยขยับเลยพี่ๆดูรถนะครับผมแนะนำบอกทุกคลิปนะฮะให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับรถจมน้ำมาไหมรถชนมาไหมนะครับประวัติโครงสร้างเนี่ยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูพี่ๆจะได้รู้จักรถยนต์มือสองมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะฮะ จุดหนึ่งที่สำคัญเลยในการดูรถนะครับ น็อตเสาบีนะฮะหรือว่าน็อตซอกประตูน็อตยึดประตูนั่นเองนะครับน็อตยึดพวกนี้นะฮะต้องไม่เคยถอดไม่เคยขันนะฮะไม่มีร่องรอยการขูดขีดนะครับระหว่างตัวหัวน็อตตัวเหลี่ยมคมพวกนี้นะครับเขาจะเป็นสังเกตได้ยังไงนะฮะสังเกตที่สีนะครับจะไม่มีสีถลอกถ้ามีน็อตมีรอยขันมามีรอยถอดประตูมาเขาจะมีสีถลอกขึ้นมานะครับแต่คันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับพี่ๆไว้ใจได้ที่ทอโต้นะครับคัดแต่รถสวยเกรด เอ เท่านั้นนะฮะรถสวยเกรด เอ เนี่ยต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับบอกได้เลยว่าสวยแบบนี้เลยนะฮะสปอร์ตเป็นอาร์โครงสร้างนะครับผมนี่พี่ๆดูนะฮะ กลมสวยดิกเลยนะฮะทุกเม็ดนะครับ สภาพเนี่ยต้องโครงสร้างต้องดีแบบนี้เลยนะครับ สวยใสแบบนี้นะฮะ นี่ไม่มีตำหนินะครับโครงสร้างดีมากนะฮะภายในได้สีดำนะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะฮะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับเดินด้ายสีขาวนะฮะวัสดุกำมะหยี่อย่างดีเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะครับก่อนที่จะไปชมออปชั่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาขออนุญาตพามาชมโครงสร้างก่อนละกันนะครับ นี่ แผงประตูเนี่ยเราดูเลยนะครับมีรอยขีดข่วนรอยอะไรอยู่ไหมนะครับพวกนี้นะครับต้องครบนะ นะฮะ นี่ รอยขนแมวรอยอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บให้เก็บงานให้นะฮะมันเป็นธรรมชาติของรถยนต์มือสองอยู่แล้วนะครับที่ต้องมีรอยตำหนิขนแมวนิดหน่อยแต่พวกนี้มันเก็บงานได้พี่ๆแต่เรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันเก็บกันไม่ได้นะนะฮะโครงสร้างเนี่ยมันซ่อมถามว่ามันซ่อมได้ไหมมันซ่อมได้แต่มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับนี่สปอร์ตเป็นอาร์ต้องกลมแบบนี้เลยพี่ๆเวลาซื้อรถนะเราดูแกะดูเลยนะครับยางกระดูกงูพวกนี้เราแกะรื้อมาดูเลยนะครับภายในนะฮะเบาะผ้าอย่างตึงนะฮะแล้วที่สำคัญเลยนะครับตัวนาวาร่าเนี่ยเขาให้แอร์หลังมาด้วยเห็นไหมพี่ๆนะครับแอร์หลังที่วางแก้วด้านล่างนะครับครบเลยแล้วเบาะเนี่ยปรับพับได้นะฮะ เบาะเนี่ยปรับพับได้นะนะครับสำหรับ ตัว Navara ปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับเอาขึ้นแบบนี้ได้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะสำหรับตัวเบาะนะครับด้านล่างก็จะมีอะไหล่แม่แรงให้นะครับด้านบนนะฮะจะเป็นสีเบจนะแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มความสว่างไสวในการขับขี่นะฮะถ้าภายในดำเกินไปนะครับผมบอกได้เลยว่าห้องผู้โดยสารเนี่ย หรือว่ามันแล้วแต่คนชอบเนาะนะครับถ้าเป็นด้านบนเป็นสีเบจด้านเอ่อด้านภายในตัวรถเป็นสีดำเนี่ยผมบอกได้เลยว่าขับตอนคืนมันก็เพิ่มความสว่างสดใสขึ้นมานะครับแต่ถ้าภายในดำเนี่ยมันก็จะอึมครึมหมดเลยสำหรับคนที่ชอบรถโทนดำผมบอกได้เลยว่าภายในดำก็สวยแต่ว่าคันนี้ก็สว่างสดใสมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังต่อนะครับตัวกระบะและนะครับท้ายกระบะนะนะฮะดิสเบรกนะครับ ด้านหน้านะเป็น เอ บี เอส ด้านหลังเขาจะใช้เป็นดรัมเบรกนะครับผมแล้วก็แม็กอลอยนะฮะไม่มีขูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะครับแม็กอลอยสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ยางปียี่สิบสี่นะฮะยางใหม่มาก บี เอฟ Goodrich นะครับคานหรือว่าโครงสร้างพวกนี้นะฮะไม่มีชนไม่มีเฉียวไม่มีตัดตัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวสติกเกอร์นะฮะ Calibre เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับบอกรุ่นบอกยี่ห้อหมดเลยนะฮะไฟเบรกดวงที่สามนะครับหรือว่าจะเป็นตัวไล่ไฟเองก็ตามนะครับเดิมแท้แน่นอนด้านท้ายนะครับเขาใช้ไฟเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะแล้วก็โลโก้โลโก้เนี่ยอยู่ครบแน่นอนนะฮะโลโก้นิสสันนะครับแล้วก็รุ่นของเขานะฮะตัว อี แอล นะครับกันชนด้านท้ายนะฮะสีโครเมียมแบบนี้นะครับตัดกับสีดำด้านสวยมากๆนะครับพี่ๆนะด้านล่างนะครับมียางอะไหล่นะฮะ แล้วก็ตัวโช้คตัวเพลาเนี่ยตัวแหนบเนี่ยเดิมแท้เลยท่อเดิมเลยนะครับพี่ๆท่านไหนนะฮะชอบรถเดิมๆผมบอกได้เลยว่าจับได้จับจองได้จองรถที่ดีที่สุดผมบอกเลยว่าคือรถเดิมนะฮะคันนี้เดิมแท้ทั้งคันกล้องถอยก็มีให้นะครับแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะฮะเดิมแท้เลยจากนิสสันนะครับตัวสันเหลี่ยมของแม็กไลเนอร์เนี่ยยังใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่มีล้มนะฮะแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพใหม่มากเดี๋ยวถ้าสปาขัดสีให้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ต่างอะไรจากมือหนึ่งเลยโครงสร้างด้านท้ายนะครับตัวหัวนงหัวน็อตต่างๆทุกอย่างเนี่ยไม่มีรอยขยับนะฮะ เนี่ยเราสังเกตนะฮะรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์พวกนี้นะครับตัวหัวน็อตเนี่ยมีขยับไหมนะฮะเราดูได้เลยนะครับหรือว่าตัวฝาท้ายเองก็ตามเนี่ยมีเปลี่ยนมาไหมนะครับเราดูสังเกตที่หัวน็อตนะฮะถ้าหัวน็อตมีรอยขันมาเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการถอดเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับแต่คันนี้เดิมเลยนะฮะพี่ๆนะเดิมแท้เลยนะครับสวยมากๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันรอบคันเลยนะฮะรอยขีดข่วนรอยขนแมวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ย มันเป็นรอยยากมากๆนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายสวยตลอดนะครับสวยอมตะตลอดกาลนะครับสวยจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันหนึ่งร้อย นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยต้องรีบโทรมาจองกับผมไว้เลยไม่งั้นเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับคันนี้ โทรรีบโทรมา ศูนย์หกสี่ นะครับ แปดสี่สาม หกห้าแปดเจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการนะครับเนี่ยตัวล้อตัวอะไรพวกนี้กระจกเนี่ยได้ได้เดิมแท้หมดเลย โครงสร้างเนี่ยเขาดีมากๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะฮะด้านในตัวรถออปชั่นฟังก์ชันนะครับ ผมรับประกันให้แล้วแหละว่าคันนี้นะฮะไม่เคยมีบัตรชนหนักมานะครับถ้ามีเนี่ยรับซื้อคืนแน่นอน และดูนะฮะพี่ๆนะแผ่นเพจตัวนี้นะฮะสำคัญเลยนะต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะครับเลขโครงสร้างเลขเครื่องเลขถังอะไรพวกนี้ต้องตรงกันหมดนะครับนี่สวยๆแบบนี้หัวนงหัวน็อตนะฮะ ติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะออกห้างเลยนะครับออกห้างป้ายแดงเลยนะฮะการดูแลการ service รักษาเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนโลไม่ได้ถือว่าเยอะเลยพี่ๆนะฮะคันนี้นะปี สองพันสิบแปด กระจกเนี่ยเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ได้นะครับแล้วก็ central lock นะครับล็อกรถล็อกกระจกปรับพับกระจกหูช้างเนี่ยเป็นแบบจอยสติ๊กนะฮะ ปรับได้ง่ายมากๆด้วยนะครับเบาะเนี่ยปรับได้ถึงหกทิศทางนะฮะเบาะนี่ก็เดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะถ้าเป็นเบาะผ้าผมบอกได้เลยว่านั่งสบายมากๆนะครับ นี่พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะฮะมาพร้อมกับ cruise control นะฮะ พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างเบานะสำหรับนิสสันนะฮะขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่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 ได้กุญแจ Smart Entry Keyless กระบะที่เป็นกุญแจ Smart Entry Keyless แล้วได้เกียร์ออโต้นี่ปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านนี้นะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่นะฮะ หายากมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเขาหากันให้ควักเลยนะครับหน้าจอสีนะครับ เอ็ม ไอ ดี หรือว่า ที เอฟ ที เนี่ยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอนี่ตรงกลางนะครับเขาใช้เป็นหน้าจอสีแบบนี้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าพันโลนะครับพี่ๆนะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะครับส่องสว่างเรืองแสงได้ปกติเลยน้ำมันเนี่ยผมเติมไปให้แล้วเต็มถังคันนี้พี่ๆขับรถออกไปอย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วหล่อๆไปได้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับปรับได้นะฮะขึ้นสูงต่ำได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้นิสสันมาให้ด้วยมี cruise control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะเมื่อเดินทางไกลขับขี่ทางไกลนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งเองมี cruise control ช่วยให้ด้วยอันนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับที่วางแก้วนะฮะ reset trip reset ไมล์นะครับเปิดฝาถังน้ำมันนะฮะอยู่ทางด้านนี้หมด นะครับ จอกลางนะครับเขามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะฮะจอกลางเป็น touch screen นะฮะจริงๆไม่ใช่จอเดิมนะคันนี้เป็น touch screen แบบนี้เลยเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดนะครับกล้องถอยนะฮะ แล้วก็ตัว ซี ดี ตัวนี้นะฮะ นี่ก็สามารถเล่นได้ด้วยนี่เปิด ซี ดี ออกมาแล้วก็ พับหน้าจอได้แบบนี้เลยนะครับ นี่คอนโซลแอร์ต่างๆทุกอย่างเดิมแท้หมดนะฮะ ปลั๊ก outlet ชาร์จด้านหน้ามีมาให้หนึ่งจุดนะครับสำหรับพี่ๆที่อยากจะติดกล้องเพิ่มเติมนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้นะฮะกล้องรอบคันขนาดนี้แล้วได้เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะครับคันนี้นะสวยมากๆนะครับ ช่องชาร์จ outlet ชาร์จที่เก็บบัตรนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้นะครับเกียร์หุ้มหนังมาหัวเกียร์นะครับผมมีเกียร์ต่ำไว้ด้วยนะฮะเวลาขึ้นทางลาดชันลงทางลาดชันมีเกียร์ต่ำช่วยให้นะครับคันนี้คอนโซลกลางสวยๆแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วเบรกมือเป็นแบบ manual ที่วางแขนพักศอกนะครับหุ้มผ้ามาอย่างดีด้านในจะมี outlet ชาร์จให้หนึ่งจุดนะครับวางแขนพักศอกเนี่ยใช้งานได้จริงนะเนี่ยนั่งสบายมากๆนะครับพี่ๆนะ สวยจริงๆสำหรับคันนี้นะครับด้านลงด้านหลังเนี่ยไม่มีตำหนิริ้วรอย ลำโพงนะครับให้มาถึงหกตำแหน่งเลยก็ว่าได้แอร์แบ็กมีให้นะครับสำหรับคันนี้ไฟกระจกนะฮะเปิดส่องสว่างได้นะครับที่บังแดดที่เก็บแว่นนะครับ ไฟด้านหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟอ่านหนังสือนะแล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งมาเพิ่มเติมคืออะไรนะฮะกระจกตัดแสงที่เป็นแบบออโต้นะครับปกติมันจะเป็นแบบ manual เนาะนะครับคันนี้ได้กระจกตัดแสงแบบออโต้เลยนะครับกล้องถอยหรือว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาปกติจะอยู่จอกลางแต่ตอนนี้นะครับเราดูได้เลยตรงนี้นะฮะเขาจะมาติดมาอยู่ตรงกระจกแล้วนะครับ เนี่ยกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่มองได้รอบคันเลยเวลาถอยจอดนะครับเข้าซองนะแล้วก็เส้นบอกระยะนะครับเขาก็จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยเวลาเราปรับเปลี่ยนทิศทางพวงมาลัยนะครับช่วยให้การถอยจอดการเข้าซองเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งด้วยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ออปชั่นก็จะมีประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Nissan Navara ผมบอกได้เลยราคานี้พี่ๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วพี่ได้ออปชั่นขนาดนี้คุ้มแน่นอนนะครับแบรนด์หลักยังให้ไม่ได้ขนาดนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาไปดูในส่วนของเรื่องด้านหน้าตัวรถนะครับหรือว่าตัวห้องเครื่องก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับวันนี้ผมบอกแล้วว่ารีวิวแบบละเอียดเหมือนเช่นเคยนะฮะ รีวิวแบบกันแบบจัดจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่ะมานะฮะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผม วี จี เอส Turbo นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่เลยนะครับพี่ๆนะแล้วดูสภาพยังไม่ได้ขัดสีสปานะครับสวยมากๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเดินเงียบมากๆน้ำไม่ดันแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะควันไม่ไหลแน่นอนนะครับตัว เรื่องของสายอะไรต่างๆมีการ service maintenance ให้อยู่แล้วนะครับพี่ๆนะแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมเช็คไฟให้ถ้ามันหมดอายุหรือเสื่อมสภาพนะครับผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะตัวเบรก เอ บี เอส เองก็ตามนะครับเรามาดูโครงสร้างนะคานด้านหน้านะครับคานหม้อน้ำเนี่ยด้านในเนี่ย ต้องไม่มีรอยตัดรอยแต่งรอยแก้นะครับหรือว่าเป็นตัวตัวหัวน็อตเองก็ตามเนี่ยนะครับต้องไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับสำหรับโครงสร้าง ด้านข้างนะครับพี่ๆนะ และดูตัวนะครับฝาโปร่งนะฮะพี่ๆน็อตยึดนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะฮะแผ่นกันความร้อนอยู่ตึงๆแบบนี้ยางรองฝาโปร่งติ๊กเกอร์มอกนะครับผมครบคันเลยคันนี้ใครที่ชื่นชอบนะฮะจัดได้จัดจองได้จองนะฮะบอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับนี่แท้เดิมหมดทั้งคันนะฮะตัวโช้คอัพตัวห้องเครื่องเนี่ยเสียงทำงานปกติเลยนะฮะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับเข้ามาทดลองขับขี่ก่อนได้นะฮะบริษัทของผมนะฮะตั้งอยู่ซอยสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่งนะครับผมเขตมินบุรีกรุงเทพมหานครหรือถ้าพี่ๆมาไม่ถูกเนี่ย add ไลน์มาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้หรือว่าเซลล์ฟิล์มเนี่ยยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองตัวนี้หรือว่าตัวขับสี่ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะถ่ายเป็นตัวนี้ให้นะครับรีวิวให้แบบละเอียดเลยหรือว่าใครอยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่กดติดตามมาจนถึงขนาดนี้นะฮะใครที่สนใจอยู่ก็รีบเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ